ครับ อันนี้เป็นแลกเกอร์ที่เราใช้นะครับ เป็นยี่ห้อดูฟองนะครับ ชุดนี้อยู่ประมาณ 2,000 นะครับ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า ก่อนเคลือบหลังเคลือบจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นการเคลือบแลกเกอร์นะครับ นี้ทำสีในห้องเครื่องนะครับ นี่คือการเคลือบแบบถูกวิธีนะครับ ใครเคลือบแล้วไม่แววนี่ดูนะ แลกเกอร์นี้เราจะเคลือบ2รอบนะครับ อันนี้สีภายนอกทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วสีในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเดินชมรอบๆมาหน่อยครับ นี่ครับ อันนี้เคลือบแลกเกอร์ไปรอบหนึ่งแล้วนะ อันนี้สีนะครับ ยังไม่ได้ขัดนะครับ เดี๋ยวประกอบให้หมดนะครับ ถึงจะขัดนะ โอเคครับ เดี๋ยวเคลือบรอบ2แล้วก็ เราจะตัดมาให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ อันนี้รอบ2นะครับ รอบ2นี้เว้นไว้สักประมาณ 4-5 นาทีนะครับ ครับพาชมใกล้ๆครับ ครับเริ่มแววขึ้นมาแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ว่าเราพ่นเสร็จนะครับ ครับอันนี้หลังจากเราเคลือบแลกเกอร์2รอบเสร็จแล้วนะครับความแววนะครับ อันนี้นะครับ ก็ เหลือประกอบนะครับแล้วก็ พวกนี้ที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นเหมือนฝุ่นเหมือนอะไรเนี่ยเราขัดด้วยกระดาษทรายแล้วก็ขัดน้ำยาขัดสีทีนึงนะครับ โอเคครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่พ่นแลกเกอร์ยังไงนะครับ สำหรับแลกเกอร์ตัวนี้ก็ ถือว่าใช้ได้ครับแววอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ มี EP ต่อไปนะก็คือ เวลาเราประกอบรถเสร็จหมดทั้งคันนะครับ แล้วเราจะมาถ่ายให้ชมว่ารถคันนี้มันสวยแค่ไหนนะครับ